สวัสดีค่ะ ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ สอบถามนกมาว่าเมล็ดยิมโนด่างมิกซ์คืออะไรนะคะ นี่นะคะ นี่คืออะไร มาจากอะไร เดี๋ยววันนี้นกจะมาตอบคำถามนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำตอบ อยากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ คำว่าเมล็ดยิมโนด่างมิกซ์นะคะ หมายความว่าเราเก็บเมล็ดจากหลายๆแม่มารวมกัน แล้วก็นำไปล้าง ก็คือการมิกซ์ใส่กันแล้วนำไปล้าง แล้วก็ได้เมล็ดออกมานั่นเองค่ะ นี่เป็นตัวอย่างเมล็ดนะคะ เป็นเมล็ดที่เราผสมต้นพ่อต้นแม่ไขว้กันไปไขว้กันมานะคะ แล้วเราก็เก็บเมล็ดออกมาล้างรวมกันนั่นเอง มิกมาจากคำภาษาอังกฤษที่แปลว่าผสมนะคะ เพราะฉะนั้นเมล็ดยิมโนด่างมิกก็แปลว่าเราเอามาผสมกันนั่นเองค่ะ คือมาจากฝักเมล็ดที่มาจากต้นนี้ ต้นนี้ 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 แล้วเรานำมาล้างรวมกันแล้วได้เมล็ดแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเก็บมาจากต้นไหนบ้างนะคะ เพราะว่าเรารวมกันมานั่นเอง ข้อดีของเมล็ดยิมโนมิกก็คือเราเก็บเกสรจากหลายๆต้นมาผสมไขว้กันไปไขว้กันมานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ลูกเมล็ดยิมโนที่มีสีหลากหลายนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เราควรที่จะทำความเข้าใจกับเมล็ดยิมโนมิกแบบนี้ก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าลวดลายที่เราได้ออกมาจะเหมือนกับต้นไหนนะคะ อันนั้นก็คือว่าเราจะต้องไปรอลุ้นกันเอาเอง โดยสรุปเมล็ดยิมโนมิกก็คือเมล็ดที่เราเก็บรวมๆรวมๆหลายๆฝักจากต้นแม่หลายๆต้นนะคะ แล้วก็มาล้างรวมกันได้เป็นเมล็ดยิมโนมิกนั่นเอง อันนี้นกก็ขอตอบขอแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวของนกเองที่เลี้ยงยิมโนมานะคะ การที่เราจะเลือกซื้อเมล็ดของยิมโนด่างนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเราก็ควรที่จะเลือกซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีรีวิวจากรุ่นก่อนหรือรุ่นของปีที่แล้วนะคะ ให้เราดูว่าในสวนของเขาเวลาเพาะออกมาแล้วเมล็ดมิกเนี่ยจะได้สีสันของด่างประมาณไหนนั่นเองค่ะ สิ่งนี้จะทำให้เราทราบอัตราการงอกแล้วก็อัตราการด่างคร่าวๆ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายมาก่อนเนี่ยเขาจะต้องมีรีวิวอยู่อยู่แล้วนะคะ ของปีที่แล้วของรุ่นที่แล้ว ถ้าเราจะพิจารณาซื้อให้เราพิจารณาซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีรีวิวค่ะ ต่อมาการเลือกซื้อเมล็ดยิมโนด่างเราก็จะต้องเลือก ฤดูกาลนะคะ หมายความว่าฤดูกาลของยิมโนเนี่ยเขาจะเริ่มออกดอกตั้งแต่เดือนกุมภามีนา เพราะฉะนั้นเมล็ดที่ใหม่สดเนี่ยก็จะถูกขายในเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ เป็นต้นไปก็อย่าให้เกินข้ามไปจนถึงเดือนประมาณ พฤศจิกาอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่อาจจะล่าช้าไปนะคะ การซื้อตามฤดูกาลก็จะ มีโอกาสที่จะได้เมล็ดที่สดแล้วก็ใหม่กว่านะคะ ทำให้โอกาสที่เราจะเพาะเมล็ดงอกเยอะมีง่ายนั่นเอง จริงๆแล้วการเก็บเมล็ดยิมโนเราสามารถเก็บได้เป็นปี ถ้าเรารู้วิธีเก็บที่ถูกต้อง แต่ปัญหาที่เราจะพบนะคะก็คือเกิดจากการเก็บเมล็ด ได้ไม่ดีก็คือเก็บให้โดนแสงเยอะเกินไป มีความชื้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เวลาที่เรานำมาเพาะเนี่ยอัตราในการงอกก็จะลดลงนั่นเอง ดังนั้นนกก็แนะนำให้พวกเราเนี่ยเลือกซื้อตามฤดูกาลก็จะดีที่สุดค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือว่าเราอาจจะลองเลือกสั่ง ปีนี้นะคะในจำนวนที่น้อยๆก่อนก็ได้ รอดูว่าเราเพาะปีนี้แล้วเราจะได้อัตราการงอกขนาดไหน ความด่างขนาดไหนนะคะ แล้วก็ปีหน้าปีถัดไปเราค่อยเลือกซื้อเจ้าที่เราเห็นว่าอัตราการงอกดีความด่างดีนะคะ เลือกเจ้านั้นไป สำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่เราซื้อเข้ามาในปีนี้ แล้วอัตราการงอกของเขาดีความด่างเยอะ เราก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเขาไว้นะคะ เพราะยังไงปีหน้าเขาก็ต้องกลับมาขาย แล้วเราค่อยซื้อกับเจ้านั้นๆไปนะคะ สุดท้ายแล้วแม้เราจะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีมา แต่เราก็ต้องอย่าลืมศึกษาวิธีการเพาะเมล็ดที่ถูกต้องด้วย เพราะว่าปัจจัยในการเพาะเมล็ดให้ได้เปอร์เซ็นต์ที่ดีนั้น นอกจากเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้ว เราก็ต้องมีวิธีการเพาะที่ถูกต้อง ไม่ชื้นไป ไม่แห้งไป แล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสม เราก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลือกซื้อ เมล็ดยิมโนด่างมิกนะคะ หรือว่าเมล็ดสายพันธุ์อื่นๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนๆ หรือว่าแชร์ให้กับนกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ